ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ แฮ่ผม Fahad Gamer.TV แล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft กับการรีวิว shader นั่นเองนะครับผม ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าว นะครับ วันนี้เลยมารีวิว shader สเปคต่ำนะครับผม ตามที่สัญญาเอาไว้นะครับผม ก่อนที่เราจะไปดู Time Lapse หรือว่าไปดูวิธีการลง shader นะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง 1,000 Subscribe ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้เราใกล้จะครบ 1,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่าลืมกดให้ผมด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองเนาะ โอเค ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับผมพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผมไป โอเค ตอนแรกกะว่าจะให้ดู timelapse เดี๋ยวมาดูการรีวิวดีกว่าเนาะ นี่คือตอนดวงอาทิตย์ขึ้นเนาะ นี่ โคตรสวยเลย ดูดิ ดูนะ โอ้โห สวยมากของอันนี้นะครับผม นี่ มันก็เป็นแสงที่สวยนะ คือตรงนี้ไฟมันมาไม่ถึงมันก็มืดดี มันก็สวยดี ส่วนตรงนี้เห็นไหม ใช้ได้เลย แล้วก็มันแสงมันก็มากระทบกับใบไม้ด้วยนั่นเองเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะ แต่ใบไม้ไม่ขยับนั่นเองเนาะ นี่ตอนดวงอาทิตย์ขึ้น ดูที่น้ำสิ โอ้โห โคตรสวยเลย โอเค เดี๋ยวมาดูส่วนของใต้น้ำกันดีกว่า ใต้น้ำก็จะเป็นโทนฟ้าฟ้าแสบตานิดนึงนะ รู้สึกว่า ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนของใต้น้ำก็ถือว่าสวย ส่วนพื้นด้านบนก็แปลกๆนิดนึงสำหรับน้ำเนาะ โอเค เดี๋ยว โอ้ ถ้าเราดูด้านบนมันก็จะเห็นใต้น้ำเลยเนาะ ส่วนแสงคิดว่าสวยไหมก็สวยอยู่นะ แต่ถ้าใครอยากดูสเปคสูงก็กดที่มุมตัวไอได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาปรับให้มืดหน่อยดีกว่า โอเค มาดูตอนพระอาทิตย์ขึ้นกัน เอ้ย พระจันทร์ขึ้นกันดีกว่า นี่ สวยนะ เฮ้ย แต่ทำไมมันเป็นสีเขียว ก็ถือว่าสวยอยู่ โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ดูสิ ว้าว ถือว่าใช้ได้อยู่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยดีกว่าว่าเขาลง shader กันยังไง พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม ไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้า EX File Explorer กันแล้วนั่นเองเนาะ ให้เรากดเข้าไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดกันเลยครับผม กดไปสิหลังจากนั้นนะครับผมให้เราเลื่อนหาไฟล์ shader เรานั่นเองเนาะ shader เรามีชื่อว่า BUN shader นั่นเองเนาะนี่อยู่ตรงนี้นั่นเองเนาะให้เรากดค้างเลยครับ กดที่จุด 3 จุดนะครับ เพิ่มเติมนั่นเองเนาะหลังจากนั้นกดแตกไฟล์ไปที่ กดตกลงนะครับ ปุ๊บนี่เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานี่นะครับผมไฟล์ตัวนี้นะครับผมให้เราทำแบบนี้เลยนะครับ แบบหนึ่ง ค้าง นะครับผมให้เรากดคัดลอกนะครับผมคัดลอกก็ได้นะ ผมจะกดคัดลอกไปนะครับ หลังจากนั้นมาที่เกม com.mojang ไปที่ Resource Pack นะครับ แล้วก็กดวางไปเลยครับผม โอเค แค่นี้นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับสำหรับการลง shader นั่นเองเนาะ โอเคแล้วเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ shader นี้เนาะคิดว่าชอบกันหรือเปล่า ผมก็หามา แบบว่า shader ที่มันสวยนะ แล้วก็เอามารีวิวนั่นเองเนาะก็ทุกคนคิดว่ามันสวยหรือเปล่าสำหรับ shader นี้เนาะ โอเค ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมจะได้ 1,000 sub แล้วนั่นเองเนาะ นะครับผม โอเค คลิปใหม่มาทุกวันพุธและวันเสาร์นั่นเองเนาะ เจอกันใหม่ในไฟล์ episode หน้า episode นี้พูดงงๆนิดนึงมึนๆโอเค ลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับผม บ๊ายบาย